ครับ ไปบลู สวัสดีครับ ไปเดินครับ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้5 โมงแล้วค่ะพอดีพา น้องหมามาเดินออกกำลังกายนะคะ วันนี้อากาศโอเคหน่อยค่ะอากาศยังไม่หนาว อากาศคือ มันก็มืดอยู่ค่ะแต่ก็คือ ยังไม่มืดเท่าไหร่นะคะ ดูเขานั่งดูแกะค่ะบลู บลูครับ มีการไม่อยากกลับด้วย ก้มแล้วไปบลู ก้ม ไป ไปเดินลูกแล้วมา ก้มเดี๋ยวมันจะมืดก่อน เดี๋ยวจะมืดก่อนกลับมาแล้วก้ม ไป หมาพันธุ์บีเกิลนี่ เขาเป็นหมานักล่านะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็บลู มายัง สนใจแต่แกะ อึ๊บไป ไปเดินก็ ก็ มา นี่ค่ะ ไป ก็ ไปเดินสิก็อึ๊บ พาเขามาเดินออกกำลังกายให้เขาเยี่ยวนะคะทุกคนแต่ก็คือ เขามาอยู่กับเราได้3 อาทิตย์แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็3 เดือนก็จะ4 เดือนแล้วนะคะ อายุ น้องหมาเราจะ4 เดือนแล้วค่ะ ช่วงประมาณวันที่ 20 ของเดือนนี้ก็จะประมาณ4 เดือน 26 ประมาณนี้แล้วค่ะในพาสปอร์ต ไปลูกก็ นี่ค่ะทุกคนอุปกรณ์ อากาศวันนี้4 องศานะคะเมื่อกลางวันเนี่ย ตอนนี้คิดว่าคงจะเหลือประมาณ3 หรือ2 องศาประมาณนี้แล้วค่ะเพราะแดดไม่มีละ โอ้ อันนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้คนเริ่มไม่มีแล้วค่ะ บุ๋มก็จะรีบเดินแล้วก็จะรีบกลับนะคะ นี่ค่ะ คนเริ่มไม่มีแล้วกลัวมืดด้วย ฟังเสียงน้ำไหลนะคะ นี่ค่ะ มาลูกมาก็ นี่ค่ะ พาเขาออกมาเดินให้เขาได้เยี่ยวได้ขี้นะคะทุกคนแต่ก็คือ เขายังกลับไป ไม่เอาครับขี้โคลนเอ๊ะ เขายังกลับไปเยี่ยวแล้วก็ขี้ที่บ้านในสนามหญ้าที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ แต่บุ๋มก็ได้ถามเพื่อนว่าทำไม เพื่อนก็เลยบอกว่า แรกๆเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพราะช่วงที่เขายังเป็นปุ๊บปี้ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ แต่พอ เขาอยู่กับเรานานๆไปเขาก็เริ่มชินเดี๋ยวเขาก็เริ่มไปขี้ไปเยี่ยว ทุกที่เวลาเราพาไปข้างนอกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็บลู บลู เหมือนมีเราสองคนเลยค่ะ ไม่ใช่สองคนสิคะหนึ่งตัว หนึ่งคนบลูนี่ ลังยี ไปข้าม อึ๊บอย่า ก็ เดินเร็วๆนะลูกมันมืดแล้ว นี่ค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปปลูกนะคะทุกคนเพราะว่า หนาวแล้วค่ะตอนเช้าก็เป็นน้ำแข็ง นี่ค่ะ ก็ทำคลิปน้องหมาแทนนะคะ ฝากดูด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไม่ได้เอาขากันสั่นมา วันนี้ไม่ได้เอาขากล้อง นี่ค่ะ อากาศหนาวมากมือเย็นมากอาจจะดูสั่นๆนะคะทุกคน นี่ค่ะท่านั่งเยี่ยว เสียงเป็ดร้องเต็มไปหมดเลย ไปสิเยี่ยวเสร็จแล้วก็ไปขี้นะครับ นี่เก่งมากครับผม นี่ครับ เพราะว่าเวลาฝึกเวลาเขาไปข้างนอกแล้วเขาเยี่ยวหรือขี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขากินสนุปนะคะ แล้วเขาก็จะทำบ่อยค่ะ แล้วเขาก็จะทำแบบ อย่างนี้เพื่อที่จะให้เราชมว่าเขาโอเคนะคะทุกคน เลี้ยงหมาครั้งแรกในชีวิต ไปลูกเร็ว ไป เดินครับ ทางนี้ครับ นี่มาแล้ว น่ากลัว ก็ไม่ขี้เหรอครับลูก ขี้ไป จะได้ไม่ต้องกลับไปขี้ที่บ้าน ดูเสียงเขาสะอึกนะคะทุกคน ไม่วิ่งบลูไม่วิ่ง ต้องดึงเขาไว้ก่อนค่ะทุกคน เหมือนกับคนอื่นเขาก็จะเอาหมามาจูงเหมือนเรา ตรงฝั่งตรงเนิน ข้างบนตรงเนินเขียวๆตรงนั้นจะเป็นที่ปล่อยหมานะคะ นู่นค่ะ เขาจะทำล้อมรั้วไว้ให้เราหมด ให้เราปล่อยเชือกไว้ได้ เขาก็ไม่สามารถวิ่งออกไปไหนได้ประมาณนี้ค่ะ มาบลู ก้ม นี่ค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาไฟมาด้วยครับ ต้องกลับบ้าน ปกติมามืดๆนี่ผมจะเอาไฟคล้องคอเข้ามาด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้แบบมีแสงเวลาเดินขาเดินกลับบ้านแล้วมืดประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็ด คลิปแรกๆที่ผมทำก็คือจะมาให้ขนมปังเป็ดนะคะ นี่ค่ะ ไม่แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาลูกสาวเดินมาคลายเครียดนะคะ ช่วงนี้ลูกสาวสอบค่ะทุกคน ก็เลยไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมเท่าไหร่ บลู บลูครับ Sit Sit ฟลิงเซ นี่ค่ะ ก็คือบอกให้เขานั่งเขาก็จะนั่งนะคะ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีครับ บลู บลู น่ะ สวัสดีครับ